แจ้งข่าวด่วนนะครับ ยกเลิกแล้วนะครับผม เลื่อนนะครับ เลื่อนเป็นวันที่2นะครับ งานเลื่อนเป็นวันที่2นะครับผม งานเลื่อนเป็นวันที่2ใช่ไหมครับ
พ่อก็สิได้อยู่ฮอดวันที่2
ถูกต้องครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ ไม่ได้อาจจะไปงานพรุ่งนี้ ไม่ได้อาจจะไปงานพรุ่งนี้ 31 กับ 1 ไกล
ไกล
เลื่อนแล้วนะครับ เลื่อนแล้วนะครับ เลื่อนแล้ว เลื่อนเป็นวันที่2หมอลำเลื่อนแล้วหมอลำเลื่อนแสดงวันที่2ครับ ที่เดิมครับเลื่อน เพราะว่ามันฝนไม่หยุดเลย สวัสดีครับ เลื่อนเป็นวันที่2นะครับพรุ่งนี้ก็แห่
มันมีเป็นกองยาวเนาะ
ฮะ ฮะเลื่อนแสดงวันที่2ที่เดิม เพราะว่าวันที่2วงหนึ่งไม่มีงานพอดี ก็เลยกลับมาแสดงที่นี่2 3เนาะไม่มีงานเนาะเอาแจ้งข่าวด่วนนะครับ เอามันเศร้าตกระบอกคนเมื่อคนกลับหมดแล้ว มันไม่น่าดูหรอกมันเละน้ำท่วมฮะแจ้งแล้วอ้าวเลื่อนนะครับ เลื่อนนะครับ เลื่อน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 เป็นวันที่2ครับผม ที่เก่าเวลาเดิม
31ไปนู่นสุรินทร์
ใช่
วันที่1อะไร
วันที่1
สรุปเลื่อน
เลื่อนครับ
บัตรนี้เราเก็บไปลุ้นได้ใช่ไหม
ใช่เก็บไว้เหมือนเดิมครับผม
คนไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร
กลับจากตรงนี้แล้วก็จะไปจันทบุรีแล้วนะคะ
โอเคขอให้เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณมากค่ะพ่อกานต์ชัย
เอาเลื่อนแล้ว ไปใส่บัตรนี่
ครับผมก็ว่าเจ้า
บอขอยสินอนข่อยบ่ไหวแล้ว
นอนใส่
คลิปที่
นอนใส่
40นอนในรถข่อย
รถจอดที่ไปจอดใส่
บ่รู้คือกัน มันมีหมองจอดคนหลาย
พูดตื่นเช้าได้มี
บ่มีดอก
เอา
มันเละมันไปบ่ได้ดอก จอดที่สอดก็บ่ได้ดอก
นิสัย
ทำไมจะจอดไม่ได้พ่อกานต์ชัย
ไม่ก็จะดูทีมงานก่อน
เออแม่ดูแล้วเดี๋ยวโทรหากันนะ
น่าจะเป็น
แต่ทีมงานเขาก็จะไปพรุ่งนี้เช้านี่แหละ
น่าจะเป็น2 ธันวาจะได้กลับมาทัน
เราจะไปที่ไหนนะทีนี้ตกลงไม่แสดง
กันยังมาเลื่อนเลื่อนเลื่อนเอาว่าอยู่ดีเนี่ยว่าท่านรู้จักอยู่ติว่าเลื่อนฮะ
ฝนตก
เนี่ยเกาะ เนี่ยเกาะโอ้ทั้งบ่ได้ยินทั้งเว้าคอย ฮาแดกดากมานี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉันจะได้รวย
เอาเลื่อนแล้วนะครับไป ขอเอารองเท้าหน่อยนะพ่อ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะพ่อกานต์ชัย
ครับผมเอาฝนหยุด
พ่อกันชัยดูว่าในเสือพ่อกันชัยจักเถื่อ
มันบ่ได้เฮ็ดครับช่วงนี้
ตั้งแต่อยู่หมอชิต
เอาคือหยุดเหรอฮะ
แน่มันก็หยุดมันไม่ใช่เรียนนี่บอก
บ่มันเละมันเละมันเล่นบ่ได้
ไป
เลื่อนแล้วนะครับเลื่อน
เมื่อกินข้าวกันยังสิออกเมื่อ
เลื่อนเป็นวันที่2นะครับผม
ไปกินข้าวบานอีดาก่อน
เอา คือหยุดเหรอ ฮะ แม่นหยุดมันก็
บอ
คนก็มีส่ำนี้ล่ะ
มัน
เพราะว่าคนไม่ออกมานะเขานอนอยู่บ้าน
เปิดอารมณ์แล้ว
ไป เราไปกินข้าวก่อน
โอ้ย สวัสดีครับ เลื่อนเป็นวันที่2บ่าวกินก๋วยเตี๋ยวปะ กินก๋วยเตี๋ยว อะไร ฮะ เอา เลื่อนเลื่อนเลื่อน วันที่2มันตก เลื่อนเลื่อนวันที่2
บ้านจ้าเมื่อบ้านจ้าเมื่อบ้าน
โอ
จองที่ไว้ด้วยนะที่จอดรถอ่ะเดี๋ยวไป
้
จะไปหากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
วันที่2พอกันไหม ย้ายไปไสบัดนี่ วันที่2เจอกันไหม
ว่าได้มีผู้พามาแล้ว
โอ้ให้แม่ไปหลับ
เอายังเราไปละ
ไปนอนพักกันไปนอนไสบัดนี่
พ่อพี่พ่อ FC หายที่เราหาพ่อพี่แล้ว
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงคอยอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงคอย
อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิง วันที่ 2ภาษีมาบ่
ฮะ
วันที่2มาบ่
แม่วันที่สองมาไหมวันที่สองมาไหมครับวันที่สอง
เลื่อนเป็นวันที่2
ขอเสียงวันที่เป็นวันที่สองเลยค่ะ ผมบอกมากับวันที่สองค่ะ
วันที่ 2เมื่อนี้แม่นเล่นไปมันก็สิฝนตก 6 4 5 ทุ่มมันสิมาอีก
แม่ไม่ได้ฝนตกด้วยกัน แม่
บัดนี้มันก็สิน้ำมันท่วมน้ำมันหลาย
เอาให้เต็มเลย
ฮะ แม่ลุกขึ้นมาครับผม
ใช่จะมาเต้นแบบเมื่อกันนะมาเต้น
ลง
จะมาคอนเสิร์ตจะมาคอนเสิร์ตจะมาคอนเสิร์ตไป
โอ้ยผักเป็นบาทนะอีผักมึงเอ้ย
เอาให้
เอา
ถ่ายรูปมาแม่มาถ่ายรูปให้
ไปหากินก๋วยเตี๋ยว
เอาได้กินก๋วยเตี๋ยวไปมัน
บอพระท่านได้กินยังอยู่
เอาตัวกินเขาจะเป็นแบบแซ่บนึงไม่ปน
บอเอา
กับปลาทูพร้อม
เมื่อบอนี่เมื่อบอ
เมื่อมาแม่ อาสิเมียตัวลังบอกไปเลย
เออ
เอาวันที่สองมากูเอาไปที่มาเก็บพอไปที่เก็บพอ
วันที่สอง บอเวทีไม่เก็บเวทีเหมือนเดิม เวทีไม่เก็บ
วันที่สองครับ
ฮะ
วันที่สองเหรอ
วันที่สองเลื่อนเป็นวันที่สองครับมันเล่นไม่ได้ไป
กลายเป็นผู้จัดไปแล้วเพราะมีแต่คนถาม
ใช่
มีแต่คนถาม
เนี่ย
ใส่ใส่ไอ้ปอง ว่ายังไง
มาหน้าตัวน้อยเดียว
มานะเอาฝนมานำ มานะเอาฝนมานำด้วยสู
ว่าไป
ไม่ใช่
นี่ละแม่แรงอะนะ
ไม่ใช่ฝนธรรมดาด้วยพายุด้วย
เออ
แต่สิแจ้งตัวจัดเตรียมมาพูดอะไรเพื่อนเลยว่าอ๋อฝนมาน้ำเลยกสิบาซะอย่าไปบอกจากสัตว์โมเมนนะครับ
เออ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับไป
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เอา
ไม่จบไม่สิ้นถ่ายอยู่นี่
คลิปที่
ดูพอประกาศปุ๊บ
แต่5-6 ทุ่มมาอีก
ใช่ใช่
ก็จะไปไสกันมันไปสุรินทร์
เราไปไหนนี่ พรุ่งนี้เราไปนู่นนะ
พ่อน่าจะไปงาน
ตามไปดู
ถ้าฝนไม่ตกอีกนะ โอ้มีคนนั่ง
จะบอกลูกสาวแล้วว่าไปนู่นคุยที่บ้านนะ
ตอนไหน โอ้ โอ้ย
พูดดีๆเฮ้ยที่ตัวพูดหัวเลยเขาเก็บ
โอ้ยเละ
ครับ
เลือดไป ก๋วยเตี๋ยวบ่ขายได้ไหนเนาะ
ขายครับขายโอ้ยพ่อ
พอหิวเข่าวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมากินนะ
พี่นั่งเยอะ
เลื่อนเพิ่นประกาศในเฟซ ฮู้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมากินนะ
แม่ให้ก๋วยเตี๋ยวพ่อแล้วกินนะนี่
บ่าวเอาไหม
เขานั่งเขาป๊อปลุกขึ้น
เอาเส้นหมี่ขาวพิเศษ
เส้นเล็กหมูพิเศษ
ไปสายต่อมืออื่น
โอ้ยผมบอกไปจอดอยู่นี่
โอ้อยู่นี่ก่อน อ่ะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม
สองไปถึงงาน